สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผมอีกแล้วนะครับ ช่องคนเล่นรถเก่าชี้เป้ารถสวย เก้าสิบ กันอีกแล้ว isuzu TFR คันนี้เดิมโรงงานทุกจุดนะครับ สียังคงสวยสมบูรณ์ สติกเกอร์ข้างรถอยู่ครบหมดนะครับ รถเป็นตอนเดียวนะครับ สภาพสวยมากพร้อมเอาไปใช้งาน ล้อเป็นล้อกระทะเดิมโรงงานนะครับ ยางดอกสวยนะครับ ร่องกระบะสวยๆ ตัวถังรถไม่มีผุเลยนะครับ สภาพคือสมบูรณ์มากภายในสะอาด ไม่มีรอยฉีกขาดใดๆนะครับใครหาไว้ใช้งานคันนี้เหมาะสมมาก ราคาแค่หลักหมื่นเอกสารพร้อมโอนจบหมดนะครับ ใครสนใจรถอยู่สุราษฎร์ธานีนะครับ มีเบอร์ติดต่อโทรสอบถามรายละเอียดได้นะครับ รถคันนี้ใครได้ไปถือว่าคุ้มมากเครื่องยนต์เดิมๆแห้งๆโรงงานนะครับ เลขเพจเดิมสติกเกอร์เดิมโรงงานในห้องเครื่องอยู่ครบหมดเครื่องยนต์ไม่มีเยิ้มนะครับ สภาพคือสมบูรณ์ความร้อนนิ่งวิ่งทางไกลหายห่วงนะครับ ถ้าท่านใดสนใจรายละเอียดตามลิงก์หรือเบอร์โทรด้านล่างคลิปได้เลยนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ขอบคุณครับ